ที่โดมโรงเรียนเสรีศึกษาอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์คณะครูนักเรียนผู้ปกครองร่วมกันจัดงานวันเด็กให้กับนักเรียนระดับชั้นอนุบาลถึงระดับประถมศึกษาปีที่หกโดยมีนักเรียนผู้ปกครองผู้มีเกียรติร่วมงานทั้งสิ้น สองพัน คนมีนายชาครินอินอิ่มวรปาดนายอำเภอชนแดนเป็นประธานเปิดงานมีกิจกรรมการแสดงของเด็กนักเรียนและมอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ประพฤติดีและทุนดีเจโรงเรียนจากนายณัฐรัตน์พรธาดาวิทย์ประธานกรรมการบริษัททองขาวจำกัดประธานกตตรสถานีตำรวจภูธรชนแดนมอบเงินสนับสนุนกิจกรรมวันเด็กจำนวน หนึ่งหมื่น บาททุนการศึกษาดีเจสถานีวิทยุโรงเรียนจำนวน หกพัน บาทโดยมีนางสาวปวีณาภูลสละและนางสาวช่องมาศเลิกสนันเป็นผู้แทนมอบและกิจกรรมการแสดงของนักเรียนอนุบาลและประถมศึกษาซึ่งการจัดงานวันเด็กครั้งนี้เพื่อให้สังคมตระหนักถึงความสำคัญของเด็กสนใจในการเลี้ยงดูสงเคราะห์เด็กเป็นพิเศษให้เด็กยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและเพื่อให้เด็กได้รู้จักหน้าที่ของตนเองอยู่ในระเบียบวินัยอันดีและเป็นการเผยแพร่ปฏิญญาณสากลว่าด้วยสิทธิของเด็ก